คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นเรื่องราวจากทาง เอ็ม บี เอ็น Entertainment จากประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งทางรายการนะครับได้สร้างสรรค์เนื้อหาตอนพิเศษขึ้นมาเพื่อนำเสนอแง่มุมอันงดงามของวัฒนธรรม และวิถีชีวิตในประเทศไทยให้แก่ผู้ชมทั่วโลกครับ ใน อี พี นี้มี สอง ดาวเด่นอย่างแบมแบมเน็ตไอดอลคนดัง และคนคืออีจังอูเชฟจากประเทศเกาหลี เรื่องราวทั้งหมดนะครับได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อทั้งสองคนได้รับภารกิจที่ท้าทายและไม่ธรรมดา นั่นคือการนั่งเรือไปขายปลาทูอาหารคู่ครัวของคนไทย และทั้งสองคนต้องเล่นเรือไปตามลำคลองที่บ้านเรือนและชุมชนริมแม่น้ำ และภารกิจครั้งนี้นะครับไม่ได้เป็นเพียงการทดสอบทักษะการค้าขายของพวกเขาทั้งสองคนครับ แต่เป็นการเดินทางที่เปิดประตูสู่ความเข้าใจในน้ำใจไมตรีและความงดงามของชีวิตริมสายน้ำอย่างแท้จริงครับ การประจนภัยของพวกเขาทั้งสองคนนะครับได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อแบมแบมและอีจังอูได้มีการเช่าเรือไม้ลำหนึ่งจากคุณลุงในพื้นที่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเสียงหัวเราะ อีจังอูซึ่งมีรูปร่างสูงใหญ่ได้แสดงความกังวลอย่างอารมณ์ขันว่า ผมหนักเป็นร้อยกิโลเนี่ยนะ เรือจะรับไหวไหมเนี่ย นั่นจึงทำให้เขารีบจับจองที่นั่งตรงกลางลำเรือเพื่อรักษาสมดุล ป้องกันไม่ให้เรือเอียง นี่ช่างเป็นการเริ่มต้นที่สร้างรอยยิ้มให้กับทีมงานและผู้ชมได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้นะครับคุณลุงเนี่ยก็ยังมีการมอบเสื้อชูชีพให้พวกเขาทั้งสองคนอีกด้วยเพื่อความปลอดภัย และทั้งสองคนก็ได้ลงไปนั่งบนเรือ พร้อมกับได้โบกมืออำลาคุณลุงเจ้าของเรือ ขณะที่เรือล่องไปตามสายน้ำที่คดเคี้ยว ทิวทัศน์สองฝั่งคลองได้สะกดสายตาของทั้งสองคนได้เป็นอย่างดี บ้านเรือนไม้ที่ตั้งเรียงรายอย่างมีเสน่ห์ สะพานเล็กๆที่ทอดข้ามลำคลอง และวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำอย่างแยกไม่ออก อีจังอูเอ่ยขึ้นมาด้วยความชื่นชมว่า ฉันอยากมีบ้านอยู่ริมคลองแบบนี้จัง แบมแบมพยักหน้าเห็นด้วยและพูดออกมาว่า ผมก็ชอบเหมือนกันครับ บรรยากาศแบบนี้มันดีจริง ๆ แต่แบมแบมก็อดแซวไม่ได้ว่า แต่กลางคืนยุงคงเยอะน่าดูนะแถวนี้ บทสนทนาของพวกเขาได้สะท้อนให้เห็นถึงความโหยหาในความสงบและความเรียบง่ายครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในเมืองใหญ่ที่วุ่นวาย อีจังอูสรุปความรู้สึกของเขาได้อย่างลงตัวว่า นี่แหละคือความชิล คือความสุขที่แท้จริงของคนที่นี่ ก่อนที่ภารกิจของพวกเขาจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการครับ โชคชะตาก็นำพาให้พวกเขาได้พบกับปรมาจารย์แห่งการขายปลาทูตัวจริง นั่นคือคุณลุงพ่อค้าปลาทูอีกท่านหนึ่งที่ขับเรือสวนมาพอดี คุณลุงท่านนี้นะครับดูเหมือนจะเป็นที่รู้จักของคนทั้งชุมชน เพียงแค่คุณลุงได้บีบแตรบนเรือ ชาวบ้านก็จะออกมารอซื้อปลาทูถึงบันไดหน้าบ้านกันเลยครับ แบมแบมและอีจังอูเฝ้าสังเกตการด้วยความทึ่ง พวกเขาเห็นคุณลุงเทียบเรือ ขายปลาทูสีเข่งได้อย่างรวดเร็ว และด้วยความอยากรู้อยากเห็นครับ แบมแบมได้พายเรือตามไป และสอบถามลูกค้าของคุณลุงว่าปลาทูเจ้านี้อร่อยไหมครับ ซึ่งก็ได้คำตอบที่น่าประทับใจกลับมาครับว่าอร่อยมาก และพวกเขาเหล่านี้ก็เป็นลูกค้าประจำของคุณลุงมาตั้งแต่เด็ก อีจังอูถึงกับเอ่ยปากชมว่า ธุรกิจของเขาสุดยอดมาก ปลาทูคงเป็นวัตถุดิบสำคัญของคนที่นี่แน่นอน และนอกจากนี้นะครับเขายังเปรียบเทียบความนิยมของปลาทูในชุมชนแห่งนี้อีกว่าไม่ต่างอะไรกับหมูผัดเผ็ดเมนูยอดฮิตในเกาหลีใต้เลยทีเดียว การได้เห็นภาพจริงตรงหน้าแห่งนี้ จึงกลายเป็นบทเรียนภาคปฏิบัติที่สำคัญยิ่งกว่าตำราเล่มไหน มันทำให้พวกเขาเข้าใจว่าการค้าขายในชุมชนแห่งนี้ไม่ได้อาศัยแค่สินค้าที่ดี แต่ยังต้องอาศัยความสัมพันธ์และความคุ้นเคยที่สั่งสมมาอย่างยาวนานครับ เมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือปฏิบัติจริงครับ แบมแบมตั้งราคาปลาทูไว้ที่เข่งละ ห้าสิบ บาท อีจังอูรับหน้าที่เป็นกระบอกเสียง ตะโกนก้องไปทั่วลำคลองว่า ปลาทูครับ มีปลาทูมาขายครับ แต่ว่าในช่วงที่เขาทั้งสองคนกำลังแล่นเรือขายปลาทูนั้น ความเป็นจริงกลับไม่ง่ายเหมือนที่คิด ชาวบ้านหลายคนมองดูด้วยความสนใจ แต่เมื่อถูกถามว่าจะรับปลาทูไหมคำตอบที่ได้กลับมาคือไม่ค่ะ ครั้งแล้วครั้งเล่าครับที่พวกเขาถูกปฏิเสธ จนอีจังอูเริ่มท้อแท้และบ่นออกมาว่า ถ้าเป็นแบบนี้ธุรกิจเราเจ๊งแน่ๆ สงสัยฉันคงต้องซื้อปลาทูของฉันกินให้หมด และในขณะที่ความหวังเริ่มริบหรี่ครับ ก็มีเรือของคุณตาอีกลำหนึ่งพายมาพร้อม แต่เรือลำนี้ไม่ได้บรรทุกปลาทู หากแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ส่งกลิ่นหอมยั่วยวน แบมแบมไม่รอช้าครับรีบเรียกให้คุณตาจอดเทียบเรือและสั่งก๋วยเตี๋ยวทันที ซึ่งคุณแบมแบมนะครับก็ได้มีการสั่งก๋วยเตี๋ยวไปแบบน้ำและแบบแห้ง ภาพของการนั่งกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกลางลำน้ำขณะที่เรือทั้งสองลำจอดขนานกันไป กลายเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษ อีจังอูถึงกับพูดออกมาว่า feel นี้มันโรแมนติกจัง นี่มันคืองานศิลปะของคุณลุงเลยนะ เขาประทับใจมากครับในความสะดวกสบายและความมหัศจรรย์ของวิถีชีวิตริมแม่น้ำแห่งนี้ ที่เพียงแค่เรียกหา อาหารอร่อยก็ลอยมาเสิร์ฟถึงที่ และรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเรือในวันนั้นอร่อยเกินคำบรรยาย มันไม่ได้เพียงแต่เติมท้องที่ว่างเปล่าให้กับพวกเขาทั้งสองคนเท่านั้นครับ แต่ยังช่วยชุบชูจิตใจที่อ่อนล้าของพวกเขาให้กลับมามีพลังอีกครั้ง หลังจากอิ่มอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วนะครับ แบมแบมก็ปิ๊งไอเดียใหม่ขึ้นมา นั่นคือการนำโทรโข่งขึ้นมาเพื่อช่วยประกาศให้เสียงดังและเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น ยุทธศาสตร์นี้ได้ผลในไม่ช้าครับ พวกเขาได้พบกับสองพ่อลูกที่ยืนอยู่หน้าบ้าน และสามารถขายปลาทูเข่งแรกได้สำเร็จในราคา ห้าสิบ บาท ความดีใจปรากฏชัดบนใบหน้าของทั้งสองคน แต่สิ่งที่ล้ำค่ายิ่งกว่าการขายได้ นั่นคือการได้รับการเชิญจากคุณลุงเจ้าของบ้านให้ขึ้นไปเยี่ยมชมบ้านของท่านอีกด้วย แบมแบมและอีจังอูถอดรองเท้าก่อนก้าวขึ้นบ้านไม้ด้วยความนอบน้อมครับ ทันทีที่เข้าไปข้างในกลิ่นไอของบ้านที่อบอุ่นทำให้แบมแบมเหมือนได้กลับไปบ้านคุณยาย ภายในบ้านประดับด้วยรูปภาพของบรรพบุรุษ ซึ่งอีจังอูมองว่าทุกอย่างที่นี่มีประวัติศาสตร์และมีที่ไปที่มาเป็นอย่างดี เขาตื่นตาตื่นใจกับพื้นไม้ที่แข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อ แม้จะต้องรับน้ำหนักตัวกว่าร้อยกิโลกรัมของเขาก็ตาม ทั้งสองได้เดินสำรวจห้องครัวที่ใช้งานได้จริง และยังได้เรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการอาบน้ำของคนริมคลองครับ คุณลุงเล่าว่าหากตัวเปื้อนโคลนมา เขาจะลงไปชำระล้างในคลองก่อน และจึงขึ้นมาอาบน้ำสะอาดในห้องน้ำอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ว่าน้ำในคลองยังคงสะอาดพอที่จะลงเล่นได้ หลังจากพูดเสร็จครับคุณลุงถึงกับกระโดดลงไปในน้ำให้ดูเป็นตัวอย่าง นั่นจึงสร้างความประทับใจให้กับทั้งคู่เป็นอย่างมากครับ ก่อนจะลงเรือกลับลูกชายของคุณลุงยังได้มอบน้ำดื่มเย็นให้คนละขวดอีกด้วยนะครับ ซึ่งนี่เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทย ที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยในการสร้างความอบอุ่นหัวใจให้แก่ผู้มาเยือนเสมอครับ และแล้วครับทั้งคู่ก็ได้มีการลงไปในเรืออีกครั้งและเดินทางกันต่อไป พวกเขาก็ได้พบกับคุณป้าสองท่านที่นั่งอยู่หน้าบ้าน ในตอนแรกนะครับ คุณแบมแบมได้ตะโกนถามคุณป้าว่าเอาปลาทูไหม แต่ดูเหมือนว่าคุณป้าจะยังไม่สนใจจนกระทั่งเรือของพวกเขานั้นวิ่งผ่านไป แต่แล้วคุณป้าก็กวักมือเรียกพวกเขากลับมา แบมแบมและอีจังอูรีบนำเรือกลับไปพร้อมกับยกมือไหว้สวัสดีอย่างอ่อนน้อม แบมแบมบอกว่าในตอนนี้นะครับในเรือของเราเนี่ยมีปลาทูเหลืออยู่สี่เข่งสุดท้าย นั่นจึงทำให้แบมแบมจึงใช้ทักษะการต่อรองเสนอขายแบบเหมา ในราคาพิเศษจาก สองร้อย บาทเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งคุณป้าก็ตกลงอย่างง่ายดายครับ คุณป้าบอกว่าจัดไป ในขณะที่กำลังส่งมอบปลาทู คุณป้าได้ถามแบมแบมว่า คุณทำน้ำพริกเป็นหรือเปล่า เมื่อแบมแบมตอบว่าทำไม่เป็นครับ คุณป้าก็กล่าวอย่างเสียดายปนเอ็นดูว่าอุตส่าห์เหมาจนหมด แต่ทำน้ำพริกไม่เป็นซะงั้น ซึ่งบทสนทนาเล็กๆน้อยๆนี้ก็ได้สร้างบรรยากาศที่น่ารักและเป็นกันเองอีกด้วยครับ และในที่สุดนะครับปลาทูทุกเข่งก็ถูกขายไปจนหมดเกลี้ยง ภารกิจที่ดูเหมือนจะล้มเหลวในตอนแรกกลับจบลงอย่างสวยงาม แบมแบมและอีจังอูยกมือไหว้ขอบคุณคุณป้าทั้งสองด้วยความดีใจอย่างสุดซึ้ง คลิปวิดีโอนี้นะครับได้จบลงที่ภาพแห่งความสำเร็จและความสุขของพวกเขา การเดินทางขายปลาทูในวันนั้นของแบมแบมและอีจังอูเป็นมากกว่าแค่การทำภารกิจในรายการโทรทัศน์ครับ แต่มันคือการเดินทางที่ทำให้พวกเขาและผู้ชม ได้เห็นถึงเสน่ห์ของวิถีชีวิตริมสายน้ำที่เรียบง่ายและเต็มไปด้วยความสุข อีกทั้งยังได้สัมผัสกับความมีน้ำใจไมตรีของคนไทยที่พร้อมจะหยิบยื่นให้แก่แขกผู้มาเยือน และได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในการได้เชื่อมโยงกับผู้คน และวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน นี่เป็นบทพิสูจน์ว่าหัวใจของการเดินทางที่น่าจดจำที่สุด ไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทาง แต่อยู่ที่เรื่องราวและน้ำใจที่ได้พบเจอในระหว่างทางนั่นเองครับ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนะครับ ก็ทำให้มีชาวต่างชาติรวมถึงชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่า คอนเทนต์ของรายการคือดีมากค่ะ ทั้งสองคนเข้าขากันเป็นอย่างดี คุณอีจางอูเป็นธรรมชาติไม่เขินจนเกินไป และน้องแบมแบมก็น่ารักเป็นเจ้าบ้านที่ดี ฉันชอบน้ำเสียงการพูดของแบมแบม เสียงนุ่ม พูดเพราะ ฟังแล้วใจบางเลย ฉันขอให้รายการเป็นที่นิยมของคนดูเยอะๆนะคะ ความคิดเห็นท่านต่อไป คุณลุงคือเก่งมากขับเรือเองสุดยอดเลย แบมแบมเป็นเด็กน่ารักจริง ๆ เลย มารยาทดีมีครับครับตลอด นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย ส่วนคุณอีจังอูนี่ก็เหมาะกับประเทศไทยจริง ๆ อยู่ง่ายกินง่ายมาก น่ารักมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ชอบรายการนี้มาก แบมแบมกับอีจังอูน่ารักมากเลย กินแล้วดูน่ากินมากจนอยากไปหาอะไรกินบ้างแล้ว เรามาเมืองไทยกินอาหารนี้กันเถอะ น่าอร่อยจริง ๆ แถมราคาถูกมากด้วย ความเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ทั้งคลิปของคุณน่ารักมาก ๆ ฉันได้เห็นวิถีชาวบ้าน อยู่กันแบบเศรษฐกิจพอเพียง เห็นทุกคนมีความสวยงามเรียบง่าย บ้านในริมคลองแห่งนี้มันช่างน่าอยู่มาก ความเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศไทยไปที่ไหนไม่เคยแล้งน้ำใจ เมื่อก่อนทุกบ้านจะมีตุ่มวางอยู่หน้าบ้านใครผ่านไปผ่านมาตักน้ำกินจากตุ่มได้เลย ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันชอบวิถีชีวิตแบบไทยมีเสน่ห์มาก คุณลุงคนนั้นน่ารักและใจดีให้ทีมงานขึ้นบ้านอีกด้วย แน่นอนครัวของคุณลุงสารมาก ทุกคนน่ารักสุดๆ น้องแบมก็น่ารักน่าเอ็นดู ฉันชอบมากรายการนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติและชาวอาเซียนนะครับ และทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ